เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนผมกับผม Taili เดินป่าล่าท้าผีครับผมวันนี้ ผมกะว่าจะเข้าป่านะครับ คุยกับน้องช่วยไว้ผมคุยกับน้องช่วยไว้ว่าวันนี้ จะเข้าป่าแต่ผมไม่รู้ว่าน้องว่างไหมเดี๋ยวผมจะไปหาเขาก็คุยกับเขาหน่อยว่าว่างเปล่าถ้าว่างก็ไปถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็ไม่ติดอะไรไปแล้วเดี๋ยวจะไปหาน้องก่อนเนาะทุกคน ได้ไม่เสียเวลาพบกันครับผม ทุกคน เดินป่า
เลยไปไหนเขาจะโต
ดู แต่ต่อยซะแล้ว ผมดูอยู่สองทีนะ
เดี๋ยวไปดูกินเดียวเลย นั่นเลย ดูที่ที
สองทีสามทีข้างหลังด้วย
ใช่หรอ
ใช่เนี่ยทุกคนเดินป่าครับ กะว่าจะขึ้นไปหา ท่านฤาษี แต่วันนี้ ดูจากสภาพแล้วจะต้องกลับครับ เหมือนมันจะมืดแล้วครับ เนี่ยทุกคน ป่า เออ ช่วยไหนดูกลับไหนบ้างขอดูมาดิ
แค่นี้น้ำไหลนี่ว่า ช่วยน้ำน้ำเปล่าวะเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยเมื่อน้ำไหลนะเนี่ย
ใช่ไหม
เมื่อน้ำนี่
เฮ้ยใช่น้ำเปล่า เยี่ยวมูปลาเปล่า
ไม่รู้ดิ ก็ไม่ได้กินนะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ได้กินนะ
เนี่ยทุกคนปลาไปปลาเลยครับ
ไปด้วยครับไป
ขอดูหน่อยดิช่วยขอดูดูกัดไหนบ้าง
นี่ด้วย
ทุกคนเชื่อไหม เนี่ย อ่า เนี่ยทุกคน อืมไปช่วยกลับกันดีกว่า
ไป
กลับไปหายา หาหมอกินดีกว่า วันนี้ไม่ไหวแล้วครับทุกคน ถ้ารู้สึกอย่าไม่ไปอย่าขึ้นไปอย่าไม่ถือขึ้นทางเลยเจอสภาพอย่างนี้ ก็ต้องกลับครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นมา วันหลัง
ฝั่งนู้นเราฝั่งนี้เราก็มาไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้ได้อ๋อมีอีกทางหนึ่งใช่ไหม
อืม
ได้ได้ได้เดี๋ยว น้องช่วยบอก จะขึ้นมาอีกทางหนึ่งทางนี้ มันคือไประบะครับ ทุกคนดูดิ นี่ทุกคน ช่วย แล้วนี่ กว่าจะถึงบ้านอีกไกลไหม
ไปอยู่ครับ
ไกลอยู่แล้วมันจะมืดไหมเนี่ย
ไม่ถึงเลยครับ
ถ้าอ่ากว่ากว่าจะกว่าจะถึงบ้านมันจะมืดไหม
มือครับ
มึง
ใช่
โอ้ จบแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เอาอะไรมากินด้วย
นี่ครับทุกคน
เหนื่อยครับทุกคนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงๆจริง
เราก็ไม่น่ามาเลย
วันนี้เราก็ไม่เตรียมตัวเนาะช่วยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราแค่อันนี้อ่ะเราแค่ ขึ้นมาอีกที
ใช่
ขึ้นมาวันหลังนะ
ว่าอะไรเลยช่วย
แล้วเช่ถ้าเราขึ้นมาน่ะ เออถ้าเราขึ้นมาน่ะมันจะถึงไหมวันเดียวอ่ะ
ก็
หรือไม่ก็สองวันถึงป่ะ
ก็วันถึง
สองวันโอ้ไกลเลยนะ
ใช่
งั้นเราก็ต้องเตรียมอาหารมาด้วยใช่ป่ะ
ได้ ใช่
โอ้ ทุกคนดูเด้อเนี่ยขนาดเดินตอนเดินอย่างเงี้ย เนี่ยทางเนี้ยดีนะทางเนี้ยมันเป็นทางที่แบบ น่าจะคนน่าจะขึ้นเคยขึ้นมาครับเนี่ยทุกคนดูเด้อ
อืม
ป้าครับ เนี่ย เดี๋ยวทุกคน ผมเดินทางก่อนนะครับ ถือบ้างค่อยว่ากัน นี่ครับทุกคน เดินโลข้าว เสร็จละต่อคืนอีกละ ไม่รู้จะถือบ้านตอนไหน เหนื่อยจัด ผมก็ไม่เตรียมตัวอะไรมาด้วย ผมไม่คิดว่าจะไปวันนี้พอดีเจอน้อง น้องเลยบอกว่าไปวันนี้เลยดีกว่า วันนี้ไปเสียเที่ยวเลย รอด้วยช่วยรอพี่ด้วย เนี่ยทุกคนน้องเดินเขาไวเลย ไม่รอผมเลยครับ ช่วยเนี่ย ไอ้ที่เมื่อกี้เราขึ้นไปอ่ะ กว่าจะถึง ท่านฤาษีอ่ะ ประมาณอีกเยอะปะ
เยอะมากเยอะครับพี่น้อง
อย่าถ้าสมมุติอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เหลืออีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กว่าจะถึง เก้าสิบมีปะ
เก้าสิบ
โอ้
ประมาณเก้าสิบครับ
โอ้ถ้าไปอย่างนี้เราก็ต้องไปเนาะข้างทางกันดิ
ใช่ครับ
โห นะทุกคน กะ ผมกับน้องช่วย กะจะไป หาท่านฤาษีแล้วก็ขอเข่าจะ ขอคอจะเข่าซะนะ ทางซะนะ เอ้ยเราด้วยโอ้ ไล่ไล่ วันนี้ไม่เพราะวันหน้าค่อยว่ากัน รอด้วยดิ
นี่
ช่วย
นี่ นี่ได้เจอต้นไม้ใหญ่ไหมต้นไม้ใหญ่ไม่เจอไหม
ช่วย ตัวไม้ใหญ่นั่นนะ
เออเจอไหม
เออเพิ่มมา
น่าจะเข้าบ้านดีกว่านะ
ฮะ
เข้าบ้าน
เออถ้ารอบหน้าเรามา เราซ่อมบ้านที่นี่ก็ได้เราพาที่นี่เนาะ
อืม ใช่
ตัวนี้ ช่วยได้ช่วยเจอใช่ไหมว่าถ้าถ้าอยู่ไหนอ่ะท่านฤาษีอ่ะ แต่เรา เหนื่อยครับทุกคนเหนื่อย ไม่อยากจะ ไม่ไหว ไม่น่าขึ้นมาเลยวันนี้ โลข่าวเสร็จคือข่าวคือข่าวเสร็จโลข่าว เนี่ยทุกคน น้องก็ไม่พักเลย ไม่ดูสภาพผมเลย ผมไหวหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้จะถือบ้านหรือเปล่าเนี่ย ช่วย
ฮะ
ถ้าพี่กลับบ้านไม่ถึงอ่ะ
ถ้าไม่ถึงก็นั่นถือมา
มึงช่วยกูด้วยนะ มึงช่วยรอกูดูแลกูด้วยนะ
โอ้สบายอยู่เลย
เดินก็ดูดูด้วยไม่เอาแล้วนะไม่เกี่ยว โหแต่ตาย รอบหน้าถ้ามาเราจะต้องได้ของจากท่านฤาษีแน่ เราจะไปขอจากท่านให้ได้ก็เลยนะ โอ้กว่าจะถือบ้านอีกนานเลย ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยทุกคน ข้าวก็ไม่ได้เอามา น้ำก็ไม่เอามานะดูนะ เอาเอ้ย
ไม่ ไม่ใช่
นะ โอ้ทุกคนดูดิ เนี่ย อ่า ไป
โอ้ยก็ทำ
อะไรอะ
ไม่มีคนทำให้เลย
ทำอะไร
ไม่มีคนทำให้เลย
อ๋อทำพื้นเออเนาะ
อืม อืม
ใช่ไป
ไปเมื่อมีคนก็
โอ้มีคือคือเข้ามาด้วยเหรอช่วยตัวเนี้ย
ครับ เคย
อ๋อใช่ไหม
ใช่
นึกว่าแค่เราไอ้พวกที่เข้าป่า ช่วยว่าจะเจอท่าไหมท่าฤาษีอ่ะ
อ้าวไม่ได้กินนะครับ
ไม่เจอจ้ะ
ใช่ครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
ก็ เออ อ๋อ
เดี๋ยวดีๆช่วยอ๋อดูทุกคน อ๋ออาจจะไม่เจอแบบว่าพวกเขามาแบบ ไม่ดีอะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ และแบบเราอ่ะเราเราไปหาท่านเราจะไปขอขอจากท่านแบบเนี้ยเราไปแบบดีๆบริสุทธิ์อย่างเงี้ย ช่วยว่าถ้าจะจะให้เราเห็นตัวเขาไหม
ก็
ฮะ
ก็เขาเอาให้เด็กให้จะอยู่เลยครับ
อาจจะให้เจอใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะอะไรอะเราไปแบบดีๆนะ
เราไปบริสุทธิ์
เออ โห ไปเดี๋ยวดีๆนะ ทุกคน เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
โอ้โห
กลัวมึนว่ะ
อะไรนะพี่น้อง
เนี่ยทุกคนเจอไหม ไอ้เนี่ย บางที
โอ้
โห
อุ้ย
เอ้ยนี่ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะช่วยเนาะ
ครับ
เออ
นี่นะ อ๋ออันนี้น้ำเตยให้นะ ใช่ไหม
ไปช่วยไป
เราจะไปดูกันนี้
อ้อ
ไป
โอ้ทุกคนเดินคุยไข่แล้วเนี่ยโหไม่ไรจะถึงเนี่ย ไม่ไหวว่ะทุกคน ไม่ไหวครับทุกคน อาจจะอีกนานนะ เนี่ย ดูแต่หนาวอ่ะดูเยอะครับ ดูเยอะ ไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหน เราวันนี้เรามาเสียเที่ยวเลยนะครับ ไม่น่าเลยทุกคน เดี๋ยวเรานะถ้าเรามา เราจะไปขอ ขอจากท่านอะเราก็ต้องเตรียมอะไร ไป บ้าง ข้างทางเบื่อมึง เราก็เอา พวกอาหารที่จะเป็นไป เราก็ต้อง เตรียมอะไรที่เบะว่า ใช้ได้อะ เบะวันนี้ไม่ไหวทุกคนไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหนอะ
โอเค
เนี่ยน้าเดินไม่รอผมเลย
อืม
ชื่อว่าในป่าเนี่ย มันจะมีอันนี้ไหมเพราะว่า ช้าป่าอย่างเงี้ยมีปะเพราะว่ามูป่าอย่างเงี้ยจะมีปะมี
มีครับมีหมูป่า
มีน่าจะมีเนาะ
มีครับ มีครับ
โอ้ มันน่ากลัวนะครับทุกคน
มันก็มี แล้วก็ ตัว มันจะมีตัว
มันจะมีตัวอะไรนะ
คล้ายๆมันจะมี ตัวไอ ตัวแน่น ทุกคน
อะไรนะ ในป่าทำไมนะ
น่ากลัวนะ
น่ากลัวใช่ไหม
ใช่ครับ
โห
คือว่า
งั้นเรารีบกลับกันไว้ดีกว่าช่วยนะ
ใช่ครับ
โหในป่านี่
ก็น่ากลัวอยู่นะครับ
ถ้ามี
ทุกคน
ฮ่า เหนื่อยจริงทุกคน ผมไม่น่าเลย
น่ากลัวทุกคนนะครับ
ชื่อถ้ารอบหน้าเรามาเราก็ต้องก็ต้องมาแต่เช้าอ่ะเนาะ
ใช่ครับ อืม
อ่า
โอ้โห เดี๋ยวครับทุกคน อืมทุกคน ไม่ได้นะ พักก่อนนะ
พักก่อนใช่ไหมไป รอพักก่อนไม่ไหว
โอ้โห
ไปนั่งเนี่ยนั่งนั่ง
ดู ดูก่อนนะครับทุกคน นั่งสนิทกันเลยนะครับ
นั่งไหนอะ
นั่งตรงนี้ ไม่ไหวแล้วครับทุกคน
แล้วนี่ จะถือบ้านนี่อีกนานไหมอะ
ก็นายอยู่ครับ
โอ้ อ่าเอาไงดีวะ ดูดูทุกคนอยู่อยู่
ก็สมมติก็เดิน ก็เดินไป
เยอะจัด
ก็เดินไปเรื่อยๆอะครับ
ใช่ไหม
ใช่
งั้นเราผ่านนานๆไม่ได้แล้วนะช่วยนะเราเดินต่อดีกว่าไป
ใช่ ไปครับ ก็ประมาณเดินไปเรื่อยครับ
เราดู เออใช่ดูแลกันหน่อยนึงนะ
ใช่
ถ้าเอเป็นอะไรก็ดูแลพี่เออพี่จะดูแลเองถ้าพี่เป็นอะไรก็อย่าทิ้งกันนะ
ใช่ครับ
โอ้ทิ้งกันนี่ในป่านี่ไม่มีใครเจอเราเลยนะ
ไม่เข้าใจเลยครับ
หิวข้าวและป่าก็ผมไม่เคยเข้าด้วยและผมไม่รู้จะออกทางไหนบ้าง โอ้ทุกคน เดี๋ยวนี้
อืม
ช่วยเราด้วยนะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเลยเลย ไป เนี่ยทุกคนเมื่อกี้คือข่าวลงข่าวอีกแล้ว โอ้สภาพอย่างนี้จะถือบ้านเมื่อไหร่เนี่ย
ทุกคน
เอ้เช่ เมื่อกี้เรามา เมื่อ ตอนเรามาน่ะมันมันก็ไม่ไกลนะรู้สึกนะ
ใช่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
แล้วทำไมตอนกลับทำไมไกลอะ
ใช่ครับ
โอ้ เราคงไม่หลุดทางนะช่วยนะ
ไม่หลงครับ
นั่นเลยโอ้พี่พี่เชื่อใจเองได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ไป
ใช่
รอก่อนดิ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใช่
เดี๋ยวดีๆทุกคน เดี๋ยวดีช่วย
ดูนะครับทุกคน ไกลมากเลยครับทุกคน อืมนะครับ
ดีๆช่วยเดินเดินเดินดิเนี่ยทุกคน ทาน ดีๆช่วยเดินดีๆ
อืม อะไรดูดิ
ช่วยได้เอเอเอมาถ้าวันเนี้ย พ่อแม่เอจะว่าอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ว่าครับ
ไม่ว่าจริงนะ
ใช่
น้องช่วยครับน้องช่วย อะไรช่วยเจออะไรอ่ะ
ฮะ
มาเจออะไรอ่ะ
ไม่รู้
แล้วมองทำไมอ่ะ เอ้ยอย่ามองแบบนั้นดิพี่ก็กลัวนะ
อืม
ยี่อยู่ในป่าด้วย
อืม
โอ้ เอาไงดีเฮ้ยโหลดทางมาเนี่ยอย่าอย่าอย่านะมันจะมืดแล้วอย่าโหลดทางนะ
อืมครับทุกคน ไม่ไหวครับทุกคน แต่ผมได้ครับไม่ไหวครับ
โอ้อยากจะสไลเดอร์เลยครับทุกคน อย่าอย่าอย่า ในป่านี่ทุกคน
ทุกคน
อือหือ ผมคิดผิดหรือถูกถูกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เข้ามามาเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันกะจะไปหาท่าฤาษีแต่สุดท้าย เจอของแบบนี้ผมก็ต้อง รีบกลับบ้านแล้วและเมื่อเราก็ไม่ได้เตรียมตัวมาไปด้วยผมก็ตอนเล่นคุยกับน้องนึกว่าไม่ใกล้ ผมก็ กะว่าจะไปวันนี้แล้วก็กลับมาวันนี้เลยแต่ พอไปถึงน้องบอก ยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลย ผมก็ต้องกลับอะ และผมก็ไม่ได้เตรียม ตัวอะไรมาเลย ไหวไหมช่วยไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับ
เอาทำไมอะไม่ไหวแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อแสดงว่าน่าจะเหนื่อยทุกคนเราน่าจะเหนื่อย ทุกคนเนี่ย คือข่าวเสร็จลงลงเสร็จขึ้น เนี่ยในป่านี้แหละขอแท้เนี่ยทุกคน เอาไปอะไรช่วยอ่าดูดูทุกคน อ่าดีๆช่วยดีดี ดีดีนะอย่าปล่อยออกมานะเดี๋ยวโดนพี่ เออเออไป ไปไปไป ไปกลับ โอ้ ทุกคนไม่ไม่ได้ไม่ได้ น้องใส่กางเกงขายาวแต่ผมไม่ได้ใส่อ่ะดิ ก็ต้องกลับทางนี้แหละ ไม่กล้าลุยอ่ะทุกคน ช่วยกลับเราพามาสักพักนึงละเดี๋ยวจะไม่ถืออ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ช่วยช่วย ช่วย ช่วยเฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ย เป็นไร เฮ้ยช่วยเป็นไรวะเฮ้ยน้อง เฮ้ยไม่อีกเฮ้ยโอ้เอาไงดีวะเฮ้ยช่วย เป็นไร ช่วย มาบริเจ้ เฮ้ย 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 เฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยดูทุกคนน้องน้องเป็นไรวะ เฮ้ย เฮ้ยสลบเลยครับ ทุกคน โอ้เนี่ยมันก็อีกไกลอ่ะผมไม่รู้จะกลับยังไงเนี่ย เออ ทุกคนเอาไงดีเนี่ย ในป่าด้วยผมจะให้ใครช่วยผมเนี่ย ถ้าจะลงไปเรียกคนอื่นก็อีกไกลอ่ะกว่าจะขึ้นมาก็หนาว จะหายไปป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ช่วย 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 โอ้ ช่วย ช่วยเฮ้ย อ่ะอ่ะช่วย ช่วย ช่วย อ่ะ ช่วย เฮ้ยเฮ้ย ช่วยไปไหนวะ ช่วย ช่วย ช่วยเฮ้ย โอ้ ช่วย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเฮ้ย ทุกคนเป็นลมเป็นลม โอ้ ทุกคนเอาไงดีเนี่ยมันไกลเลยนะทุกคน ช่วย ช่วยน้อง ช่วย ช่วยตื่นดิ ตื่นดิมันจะมึงเอาตื่น ช่วย เอาไงดีวะทุกคน โอ้ มาช่วยกลับกันดีกว่าเดี๋ยวไม่ไหวทุกคนน้องไม่ตื่นเลย ไปไปไปทุกคนไม่ได้แล้ววะต้องหา เอาคิดวิธีเอาน้องลงไปก็ ผมก็ต้องอุ้มลงไปแล้วมั้ง ไม่มีใครมากับผมด้วย อ่า ไอ้ช่วยเอาไงวะ ทุกคนผมจะต้องเอาน้องกลับก่อนนะครับ มันไม่ไหวแล้วทุกคน มันน่ากลัวมากด้วยแถวนี้ เอาไงทุกคน เนี่ย น้องไม่ตื่นเลย เป็นไงทุกคนผมจะอุ้มน้องก่อน มาช่วย มาช่วยอ่ะ อ่ะ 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 มา อ่ะอ่ะ อ่ะ ไปกลับดีกว่าเออเอาดีนะ อ้าว คนเนี้ย ผมเอาน้องกลับละ อ่ะไม่รู้จะถือตอนไหนทุกคน ในป่าด้วยทุกคนอ่ะ ทุกคน เราไม่ตื่นแล้วนะแต่ทุกคนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาน้องกลับบ้านก่อน ไม่รู้เขาจะเป็นไรปะเดี๋ยวพ่อแม่เขาว่าผมอีก โอเคนะครับทุกคนไว้เจอกันครับ